สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะณัฐจะพามาชมรถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถกระบะของ Nissan Navara ให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นตัว Black Edition นะคะรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อย่างที่บอกห้ามพลาดเลยนะ พวกนี้ก็จะเป็นรถสภาพงามๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ เป็นคันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของแต่ละคันกันนะคะ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ ทะเบียนกไก่ออ่าง ห้าหนึ่งสี่สอง จังหวัดเชียงรายนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกระบะนะคะ Black Edition สี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดานะ สีแดงสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ โอ้โห ลูกค้าใหม่ๆเลยนี่ ใหม่มากนะคะ ได้ในส่วนของพรมรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ก็จะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะ วันนี้ณัฐพามาชมกัน สี่ คันเลยนะคะสำหรับกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตูนะ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ไปต่อที่คันไปนะคะ คันด้านข้างนะคะ สีแดงมัน สำหรับคันด้านข้างนี้นะคะ ก็เป็นตัวกระบะแคปนะคะ ตัวแคปป้ายทะเบียน สามทอผู้เท่านอหนู หกหกเจ็ดเก้า นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้จะเป็นแคปเกียร์ธรรมดานะคะ นิสสันตอนนี้นะมีแต่เกียร์ธรรมดาลูกค้า ลูกค้าแต่ว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยทุกคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะคะ ลูกค้าไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะนี่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคา สี่แแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็จะตกผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ เป็นกระบะแคปนะ ภายในนี่ให้ดูด้านหลังนะคะ เขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ นี่ภายในใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยไว้ใช้งานก็ต้องแนะนำเป็นตัว Black Edition นี้เลยนะคะ Nissan Navara นะ เพราะว่าที่เข้ามารถนี้นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยทุกคันเลยนะคะ มาต่อที่คันต่อไปนะคะ เป็นกระบะแคปเช่นกันนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ทะเบียน สองทผู้เท่ารอเรือ หกสองหนึ่งสอง นะคะ กรุงเทพมหานคร คันนี้จะได้เป็นสีขาวนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เช่นกัน และอยากจะบอกว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะรถล็อกอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาส่องดูตรงนี้กันนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ เพราะก็ตกผ่อนอยู่เดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ ก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ คันต่อไปนะคะจะเป็นตัวสีดำนะคะ ลูกค้าสีดำเป็นกระบะแคปเช่นกันนะคะ คันนี้ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าภายในคันนี้ไม่มีใบสคบบอก อ่ะมีอยู่นี่ สีดำคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ลูกค้าไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน กิโล ภายในสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยเช่นกันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ตกอยู่ ตกผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็นิสสันนะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ณัฐแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย ทั้ง สี่ คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือ สี่ ประตูนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ เรามีในส่วนของขับฟรี เก้าสิบ วันให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันด้วยนะคะ ประวัติเครดิตดีนะคะ ได้ทั้งขับฟรี เก้าสิบ วัน ได้ทั้งฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ แล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ ไปเซ็นให้ถึงบ้านแล้วก็บริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ณัฐขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ